สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งนะคะที่โด่งดังมากนะคะในโลกโซเชียลแต่ว่าไม่ได้โด่งดังเฉพาะในโซเชียลของประเทศไทยเท่านั้นนะคะโด่งดังข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเกาหลีเลยทีเดียวเพราะว่าตอนที่พิมได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตอนแรกเนี่ยนะก็งงมากเลยว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะคะผู้หญิงที่หน้าขาวผิวใสมากนะคะก็เลยเอาชื่อของเขาเนี่ยนะคะไปลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะชื่อคุณยูจินโชนะคะปรากฏว่าเธอเป็นเซเลบแล้วก็เป็น blogger ชื่อดังของประเทศเกาหลีนะคะผิวใสหน้าสวยมากนะคะเด้งเนียนมากจะบอกว่าไม่ธรรมดานะคะเลยต้องมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะว่าแบรนด์นี้อย่างไรยังไงกันบ้างค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทคอลลาเจนต่างๆที่คุณอาจจะเคยเห็นในตลาดมาแล้วเนี่ยนะคะมักจะมีคุณสมบัติพื้นฐานนะคะคือช่วยให้ผิวเนี่ยดูนุ่มลื่นนะคะเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนใต้ผิวให้ผิวเนี่ยดูเด้งดึงมากขึ้นนะคะแต่ว่าสำหรับตัว Nandaa Collagen ตัวนี้นะคะมีความพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะเขามีส่วนผสมที่ไม่เหมือนใครนะคะสำหรับส่วนผสมพื้นฐานของเขาเนี่ยนะคะคือใน1เม็ดนะคะจะเป็นเม็ดแบบนี้กลืนง่ายนะคะขนาดค่อนข้างเล็กตัวนี้เนี่ยจะมี fish collagen peptide ถึง400มิลลิกรัมนะคะตัวนี้ก็แน่นอนเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปเสริมนะคะให้ผิวเนี่ยดูฟูมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวที่2จะเป็นแคลเซียม ascorbate นะคะซึ่งเป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสียช้าลงนะคะเวลาที่แบบว่าไปโดนมลภาวะต่างๆเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสวยได้นานยิ่งขึ้นนะคะและส่วนผสมสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะคะทำให้เขามีความโดดเด่นก็คือ zinc amino acid chelate ค่ะทุกคนที่ผิวมันนะคะแล้วก็เป็นสิวนะคะพอได้ยินคำว่า zinc ปุ๊บหันมาทันทีอะไรคะพี่ zinc อะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสิวเนี่ยนะคะจะต้องทราบดีว่า zinc เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปช่วยลดอาการอักเสบและทำให้สิวเนี่ยยุบลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทาน คอลลาเจนตัวนี้แทนที่จะช่วยเฉพาะเรื่องผิวนะคะให้ดูเนียนนุ่มเด้งนะคะแต่จะช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ลดสิวบนผิวหน้าของคุณได้ด้วยค่ะสำหรับแต่ละซองเนี่ยนะคะจะมีขนาดบรรจุ30เม็ดนะคะ30กรัมด้วยกันนะคะโดยที่ขนาดรับประทานเนี่ยจะอยู่ที่ 2-4 เม็ดต่อวันนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการของร่างกายของคุณอย่างตัวพิมเองเนี่ยพิมทานวันละ4เม็ดนะคะตอนนี้คือทั้ง2ซองนี่คือหมดเกลี้ยงแล้วนะคะเหลือแค่4เม็ดสุดท้ายซึ่งพิมจะทานก่อนนอนคืนนี้นะคะคอลลาเจนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทที่คุณควรจะต้องทานในขณะที่ท้องว่างเพื่อให้ได้รับผลที่ดีที่สุดนะคะเช่นหลังตื่นนอนทันทีหรือก่อนที่จะนอนนะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกได้นะคะว่าอยากจะยังไงถ้าเกิดคุณทาน2เม็ดคุณอาจจะเช้าเม็ดนึงก่อนนอนเม็ดนึงหรือถ้าเกิดว่าเป็น4เม็ดอย่างพิมก็อาจจะเป็นเช้า2กลางคืน2ก็ได้นะคะหรือจะรวดเดียวไปเลยนะคะจะได้กันลืมนะคะสำหรับราคานะคะอยู่ที่ซองละ590บาทค่ะสำหรับที่ด้านหลังซองนะคะจะระบุหมายเลขอย.วันที่ผลิตและวันหมดอายุไว้อย่างชัดเจนนะคะแล้วยังเขียนไว้อีกนะคะว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะและควรกินอาหารให้หลากหลายครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมอย่างเป็นประจำนะคะสำหรับตัวพิมพ์เองนะคะ ทานมาแล้วประมาณ 15 วันนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่พิมเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยคือเล็บพิมแข็งแรงขึ้นมาก แต่ก่อนนี้เนี่ยนะคะ ยาวช้าด้วย ใช้แค่ตะไบเนี่ยนะคะ ตะไบเรื่อยๆก็โอเคแล้วเพราะมันยาวช้านะ แค่เอาดอกนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องใช้กรรไกรตัดเล็บแล้วนะ เพราะว่าเล็บมันยาวเร็วมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแข็งมากเลยปกติจะไม่สามารถหยิบงัดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่ชัดมากสำหรับเส้นผมของพิมอาจจะไม่เห็นอะไรมากมายเพราะเนื่องจากผมพิมค่อนข้างสั้นด้วยเนี่ยนะคะ แต่พิมรับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ปกติเล็บบางเล็บไม่แข็งแรงนะคะ ผมอาจจะรู้สึกว่าบางๆแบบนี้นะทานตัวนี้เนี่ยน่าจะช่วยได้ค่ะใครที่อยากจะสวยใสหน้าปิ๊งผมหนาดกดำเหมือนคุณยูจินในภาพนี้นะคะ เดี๋ยวพิมจะทิ้งลิงก์ต่างๆ เอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อให้คุณจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ และถ้าเกิดอยากจะซื้อหาก็มีลิงก์ให้ด้านล่างเช่นกันค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ